ครับสวัสดีครับคุณสมพรเจริญสุขครับวันนี้ เราได้มีโอกาสที่มาดูสวนปาล์มของคุณสมพรเจริญสุขเพราะตอนนี้ได้ใช้วินโกไว้แล้ว หลังจากที่นพรเอาปุ๋ยวินโกวินกรีนมาใช้กับนาข้าวปรากฏว่าได้ผลได้ผลไหมฮะนาข้าว
ครับ
หลังจากที่เคยได้แค่ห้าเกวียนกลายเป็นได้สิบกว่าเกวียน
ครับ
ก็เริ่มเกิดความเชื่อมั่นก็ได้เอาปุ๋ยวินโกมาลองใช้กับปาล์มตรงนี้กี่ไร่ครับนพรครับ
สิบเจ็ดไร่
ปาล์มตรงนี้สิบเจ็ดไร่ได้ข่าวว่าช่วงแรกๆทลายมันไม่ค่อยใหญ่
ครับสไลด์มันรีบมากเลยครับ
ทลายเล็กๆรีบๆเพราะปัจจุบันนี้ถ้าทลายไม่ถึงห้ากิโลเนี่ยทางลานเทเขาจะไม่รับซื้อให้ทำเป็นปาล์มร่วงแต่หลังจากที่ใช้ไปประมาณสักกี่วันนะที่เห็นผล
ประมาณเดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็เริ่มเห็นผลว่า เริ่มปาล์มได้ได้ดีขึ้น
ครับ
เห็นว่าตัดทีหนึ่งได้ประมาณ
สี่ตันกว่าครับ
สี่ตันสี่ตันกว่าแล้วลูกร่วงลูกลูกทลายเล็กๆนี่
น้อยครับน้อยสอง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ตัดครั้งหนึ่งสิบห้าวันเนี่ยจะมีสัก
เป็นร้อยเป็นร้อยโลครับ
กี่ทลาย เป็นร้อยโลบางครั้งถึงสองสามร้อยโลก็มีเป็นบางครั้งแต่ปัจจุบันเหลือเห็นว่าเหลือสักสองสามทลาย
ครับ ครับ
ต่อหนึ่งครั้ง
ครับ
โอ้โหนะฮะแสดงว่า
เรื่องไม่เยอะนะนะครับ ดูทางดูได้แล้วก็สวยดีนะของหนาพ่อนะ
ครับต่างต่างเกี้ยวเกี้ยว
ครับแตกต่างกับข้องข้องเผื่อนดูที่ว่าที่ผ่านผ่านมาเนี่ยก็ดูความเที่ยวอะไรเนี่ยแตกต่างนะเห็นเห็นชัดเจนเลยครับตรงนี้
เกี้ยวได้นานครับแต่ปุ่นนี้มันเกี้ยวได้นานต่าง
โอ้เนี่ยดูดูดูใบนี้จริงๆแล้วใส่มากี่กี่กี่เดือนแล้วนะ
สามเดือนว่าแล้ว
สามเดือนกว่าเพิ่งใส่ไปครั้งเดียวแต่ก็ผสมเคมีบ้างไปในบางส่วน
ครับ ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้นี่นี่เสียดายว่าเรามาครั้งนี้เพิ่ง แทงปาล์มไปเมื่อสักสามสี่วันนี้เอง
ครับ
แหมเสียดายแต่งั้นจะคงจะเห็นปาล์มได้เต็มคออย่างนี้เลยนะครับแต่ดูดูจากลักษณะลูก
อันนี้ที่รอบอย่าตัดรอบต่อไป
แต่ปุ๋ยน้ำนี่
รอบต่อไป
ของวินเนอร์กรีนฉีดไปบ้างหรือยังครับ
แล้วจีรุ่นเดียวเลย
อ๋อมีที่ที่เดือนหนึ่งกินไหนกันใช่ไหมคะ
อ่า
ฮัลโหล
วินากินเดี๋ยวนี้นะนะปอนที่ไปกี่ครั้งอะครั้งนึง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวโก้ผมกำลังสัมภาษณ์ที่
แล้วจีคิดกลางเดียวเลย
ครับอ่า
สวนปาล์มอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวผมโทรกลับนะ ครับครับ
อันนี้คือรอบรอบที่ว่าที่เลื่อยจะตัดรอบต่อต่อไปใช่ไหมครับปอนนี่ที่ตอนนี้ครับ
ครับครับ
นะเดี๋ยวดูดูดูที่ตอนนิดนึงนะเนี่ยที่ อ่า
อัตราส่วนการใช้ของของคุณสมพรก็คือ ต้นหนึ่งประมาณที่
สองกิโล
สองกิโลสองกิโลนี่คือปุ๋ยวินโก
ครับ ครับไปโกสองกิโล
ไปบวก ไปบวกเคมีหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
ก็กลายเป็นว่าต้นหนึ่งปาล์มอยู่ประมาณที่ห้าหกปีก็ใช้ตกเฉลี่ยแล้วสามกิโล
สามกิสาม
สาม
ต่อ
กิโล
กิโลต่อตน
ต่อหนึ่ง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 ต้น
ตอน
ครับ
ก็โอเคนะปาล์มกำลังกำลังสมบูรณ์ดูทางดูใบดูอะไรต่างๆแล้วคิดว่าดี นะครับเดี๋ยวก็คงจะเริ่มวันนี้ได้ข่าวว่าไปเอาอีกละก็คงจะใส่อ่าใส่เพิ่มละอยู่ที่ประมาณกี่ลูกนะ
กลับไปใช้เพิ่มแล้ว สามสิบลูก
สามสิบลูกอ่าเอาละ ขอให้นพรได้มีอะไรฝากไว้กับอ่าสวนปาล์มในเขตในพื้นที่ภาคใต้ว่าอยากจะบอกว่าปุ๋ยตัวนี้ใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ยังไงนพรช่วย นิดหนึ่งครับ
ก็ข้อควักไปน้องเกษตรกร ทุกคนต่างชาวสวนปาล์มต่างๆหน้าข้าว หวานมาใจปุ๋ยเป็นกูตัวนี้มาดีจริงๆครับ
ใช้แล้ว
ผมใจแล้ว
ลดต้นทุน
ครับครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้นอ่าขอบคุณมากครับนพรครับ
ครับครับ
อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ